บทที่ 4 เราจะเริ่มใช้น้ำมันชโลมอย่างไร เมื่อคุณอธิษฐานสำหรับน้ำมันในพระนามพระเยซู พระเจ้าทรงแยกน้ำมันนั้นออกมาให้เป็นน้ำมันชโลมที่บริสุทธิ์ ตอนนี้เมื่อคุณรู้แล้วว่าน้ำมันชโลมมีความหมายอย่างไร และสามารถเป็นพระพรให้กับคุณได้อย่างไร คุณอาจสงสัยว่า ฉันจะรับเอาน้ำมันชโลมนี้ได้อย่างไร ง่ายทีเดียว คุณก็แค่เอาน้ำมันมะกอกมา แล้วอธิษฐานเพื่อแยกน้ำมันนี้ออกมาเพื่อใช้เป็นน้ำมันชโลม เราขอแนะนำให้คุณใช้น้ำมันมะกอก แต่คุณก็สามารถใช้น้ำมันชนิดอื่นได้ตามความชอบของคุณ แค่ให้จำไว้ว่าคุณอาจจะต้องใช้เพื่อทาผิวของคุณ ดังนั้นให้ใช้น้ำมันที่คุณรู้สึกสบายใจที่จะใช้ คุณสามารถนำน้ำมันไปที่โบสถ์และให้ศิษยาภิบาลหรือผู้นำคริสตจักรอธิษฐานเผื่อน้ำมันนั้น หรือคุณจะอธิษฐานด้วยตัวเองก็ได้ แต่ให้รู้ไว้ว่าน้ำมันนั้นไม่มีพลังเหนือธรรมชาติ จนเมื่อคุณได้อธิษฐานในนามพระเยซู พระเจ้าจะแยกน้ำมันนั้นออกมาให้ใช้เป็นน้ำมันชโลมที่บริสุทธิ์ ซึ่งเป็นการชโลมจากพระเจ้าเหนือน้ำมันนั้น เพราะพระเจ้าทรงพอพระทัยที่ได้ระลึกถึงการงานที่เสร็จแล้วของพระบุตรของพระองค์เสมอ และเป็นการแสดงของความเชื่อเมื่อคุณใช้น้ำมันนั้นสำหรับการรับพระพรจากพระองค์ นี่เป็นคำอธิษฐานอย่างง่ายๆที่คุณสามารถใช้เพื่ออธิษฐานได้ ให้ถือขวดน้ำมันไว้ในมือของคุณแล้วพูดว่า พระบิดาบนสวรรค์ น้ำมันขวดนี้เป็นเพียงน้ำมันธรรมดา พระบิดา แต่ลูกขอพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงชโลมน้ำมันที่ลูกถืออยู่ในมือนี้ ขอทรงชโลมและทรงแยกน้ำมันนี้ออกมาเพื่อใช้ในพระประสงค์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงแยกน้ำมันขวดนี้ให้เป็นน้ำมันชโลมที่บริสุทธิ์ พระบิดา ขอทรงใช้น้ำมันนี้เพื่อถวายพระสิริแด่พระองค์ ขอทรงใช้น้ำมันนี้เพื่อผู้ที่ได้รับการชโลมมีสุขภาพที่ดี แข็งแรง อ่อนเยาว์ และห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ พระบิดา ลูกขอแยกน้ำมันนี้เพื่อจุดประสงค์อันบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ และทรงนำทั้งพระสิริและการอัศจรรย์ของพระองค์มาถึงเรา ไม่ว่าจะชโลมที่ส่วนไหน ขอให้เปลี่ยนความมืดเป็นความสว่าง เปลี่ยนความขาดแคลนเป็นความอุดมสมบูรณ์ เปลี่ยนความเจ็บป่วยให้เป็นการหายดี และขอให้มีการกู้คืน การจัดเตรียม และการเกิดผลอย่างอุดมสมบูรณ์ รวมทั้งขอให้มีการฟื้นคืนจากความตายด้วย พระบิดา ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับน้ำมันขวดนี้ ที่เป็นน้ำมันชโลมอันบริสุทธิ์ อธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน